โอ้กับพ่อสอยเนาะ
ซอยยังไงมึงคุยกับไปพูดกลางวง
20บ่
เยี่ยมเยี่ยม
10 12
14เยี่ยมเกิน16เฮ้ยเรียบร้อยเฮ้ย
เฮ้ยดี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 
เฮ้ย เฮ้ย
ดับเบิลยาดูน่ะ แม่อยู่บ่แม่อยู่บ่ ได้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 นี่ดีเฮ้ยบ่ถึงไหนดิ
เมื่อกี้ว่าตัวจริงวะ
แซ่บแล้วมั้งหนึ่ง
นี่ว่าใคร
มาใครเสือ
ใครอยู่ในหันย่างโดนบอลบอล
เจ็ด
8 9 10
เฮ้ย
3 7 พี่ เขาโอ้ยหลังจังหวะหลังเขาตกใจนี่แม่เฮ้ย
เขินน่ะเขินน่ะ
เขินปอบ
เขินพี่
สอง
สามมีข้างเดียวเท่านั้นล่ะบอลเจ๊เขาแก่ดิ
สามเรียบเนี่ยสี่เจ็ด
เออ
3 4 2 บอล2 บอล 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 หายมันหายมันหายเร็ว
หูเบี้ยวแข็งลงอ๊บ
นี่
ผมไม่อยากจะเป็นคนเขาว่า พ่อแม่มีที่สูงมากกว่า
เอา
บอล
หก
หมดเร็วเสียเจ็ด
โอ้โห
เอา
ฟองน้ำมาระเบิดไว้
เห็นเลยพี่เห็นเลย
โอ้
แล้ว
ตัวยิ่งดีวะ
เอา
จับไข่เฮ้ย
เอามือ
พี่น้อง
โอ้ โอเคโอเค มีกรอบขึ้นอยู่
เน้นขึ้นเน้นขึ้นเฮ้า
จบกรอบแล้ว
บอลปะ
ไป ทำได้ดิ
นุ่นเย็นนุ่นเย็นนุ่นเย็น
เกิดขึ้นได้ยิงนะลูกนี่
เฮียน
ดีออกมา
10
เฮ้ยระเบิดแห้งเลยนะเร็วเร็วเร็ว
ให้ล่ะพักหายใจไป
10แล้ว 10
เอา
30
แล้ว ยิงเลยยิงเลย ตัว
โอ้โห เฮ้ย
แย่เหรอ
13
โลกซีเมน
4
เรียนเขาไปยิงอยู่ขึ้นมาอย่างเงี้ยหนึ่งเนี่ยไหนเขาเดินไปยิงดิ
6
ปวดแมวนี่
17 7แล้ว17แล้ว
8
8เยี่ยม
นี่
99
เอากรอบเอากรอบเอากรอบ
9 ไปเน็ต
เอากรอบเอากรอบ
9
โอ้
เอาฮัก
พอดีโอเคได้เลยดิ
โอ้ยกูดูนะ
เฮ้ยหัวมันเปลี่ยนกันเรื่องเข่าอ่ะ
22
ลงเท่าแบบว่า
3
ลอยแล้วประตูเดียวจบเลยจบเลยนี่
ลูกเอา
อย่าไปยุ่ง
โอ้
จริงจังกันนะ ลูกโจมนี่ท่านเขากรอบอยู่
โอเค
ห้องแท่งเขา